สวัสดีครับ กลับมาอีกครั้งนะครับวิดีโอ training ของเพจบ้าน SketchUp ครับ วันนี้ผมจะมารีวิวนะ เทคนิคการถอดปริมาณเหล็กนะครับด้วย Extension ที่แจกฟรีเมื่อวานนี้นะครับของอาจารย์จักรีนะครับ หลายคนถามว่าถอดราคายังไงฟรีทำได้ครับ ไปที่ไฟล์นะครับผมทำใหม่เลยดูนะครับ ไม่ยากนะครับ โอเค ก็เดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะ วิธีการทำงานนะครับปลั๊กอินที่ใช้นะครับคือ Product Connect ครับ ตัวฟรีครับ ผมทำลิงก์ไว้ให้นะ ไปติดตั้งนะครับนะล็อกอินเข้าไปครับ เราสามารถจะดึง Product ที่มีอยู่ทั้งประเทศไทยได้นะครับ ตอนนี้กำลังลงให้ปีหน้าเนี่ยจะลงไม่ใช่ปีนี้เลยนะ จะลงให้เยอะมากนะครับ ตอนนี้ก็มีของ SCG มีหน้าตรงหน้าต่างอะไร แต่ตรงนี้ครับเป็น BOQ เดี๋ยวผมมีคลิปให้นะวิธีการใช้งานนะครับดูนะ ก็ผมปิด Product Connect ก่อนนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะดีไซน์นะครับ ตามวิศวกรแล้วกันนะ ก็เป็น 1.2 1.2 นะครับ เป็นฐานรากแผ่นะครับ แล้วก็ push pull ขึ้นมา 0.25 นะครับอันนี้คือฐานรากแผ่นะครับ ผม make group นะครับ make group ปุ๊บเนี่ย ผมย้าย layer เขาคอนกรีตเนี่ยไปอยู่ใน layer นะครับ BOQ นะ คือโค้ดคือ BOQ แล้วก็เป็นคอนกรีตเป็นคอนกรีต เดี๋ยวคอนกรีตอะไรเดี๋ยวว่าอีกทีครับนะ อันนี้ย้าย layer นะครับ ให้เขานะ จากนั้นมาครับเราก็มาใส่นะครับ ในตัวผมทำให้ดูนิดเดียวพอนะครับ ไม่ต้องเขียนทั้งหมดนะครับ ก็กด sketch R สี่เหลี่ยมตรงนี้นะครับ แล้วก็ offset เข้าไป 5 เซนอันนี้แล้ว covering นะครับ แล้วก็ offset เข้าไปอีกประมาณ ไม่ประมาณดิ ครึ่งหนึ่งของเหล็ก DB12 DB12 ก็คือ 6 มิล 6 มิล ตรงนี้ครับก็คือ center ของเหล็ก ผมก็จะลบเส้นข้างนอกทิ้งนะครับอันนี้คือเหล็กละเป๊ะๆเลยครับ อันนี้บอกไว้ก่อนนะครับว่าดีกว่าการคิดมือนะ โอเคครับ จากนั้นมาเราใช้นะครับ สร้าง layer ครับ เราสร้าง layer ขึ้นมาก่อนนะ โอเค ผมสร้าง layer ขึ้นมานะครับ ว่าเป็น BOQ DB12 นะครับ BOQ DB12 แล้วผมก็สร้างอีกตัวนึงขึ้นมาครับ เป็น BOQ RB9 นะครับ RB9 นะครับ เป็นเหล็กนะครับรัดรอบนะโอเค จากนั้นมาเราก็จะมาที่ตัวเหล็กครับ ตรงนี้นะที่เราสร้างเอาไว้ครับ เราไปที่ Extension ของอาจารย์จักรีนะครับ จักรี2ปึ๊บ โอเคครับ เลือก layer DB12 ขนาดเหล็ก 12 มิลนะครับ ตัวคูณ 3 เท่านะครับ ที่มุมนะจำนวนเส้นโค้งของ จำนวนเส้นโค้งก็คือ4พอครับ arc นะแล้วก็ตัวเหล็กเป็น8พอ8ขอบพอไม่งั้นเดี๋ยวหนักเครื่องครับเอาเป็นสีแดงละโอเคกดปุ๊บ เรียบร้อยครับตอนนี้เหล็กของเราก็จะอยู่ใน layer นะครับนั้นเลยนะครับเห็นไหมง่ายไหมครับ แต่ความจริงแล้วเนี่ย layer ที่ผมต้องการจริงๆนะครับผมไม่ต้องการ layer ตรงเหล็กตรงนี้แต่ผมต้องการถอด BOQ เนี่ยให้เราไปฝังในเหล็กในเนื้อเหล็กครับที่โค้ง ให้เราไปฝัง layer ครับไป make group ตัวนี้เนี่ยไป make group นะครับ make group ข้างในนี้นะ จะได้ไปฝัง layer ครับ ให้เขาใน layer นี้ครับ db12 นะครับเนี่ยเราไปฝัง layer ไว้ก็คือเส้นนี้ครับเส้นนี้คือเส้นวัดความยาวเหล็กของเราเป็นเส้นนะครับ เมื่อเรากำหนด layer ให้เขาแล้วนะครับเรามาที่ Product Connect นะ แล้วไปที่ BOQ ครับ แล้วเราก็มาเปลี่ยนเป็นภาษาไทยก่อนก็ได้ตรงนี้นะภาษาไทยครับ apply อ่ะจากนั้นมานะครับเราก็มาใส่นะครับเพิ่มข้อมูลที่มีอยู่ในโมเดล แล้วเราก็มาเลือก tags ครับ ก็ BOQ ครับ DB12 แล้วก็ อ่านค่าเป็นความยาวครับ length แล้วกด apply ครับ ตอนนี้เห็นไหมครับมันก็จะอ่านความยาวเหล็กออกมาเลยครับ เห็นไหม เรากดตรงนี้ครับ มันจะขึ้นสีเห็นไหม นี่แหละครับคือง่ายๆครับ 1.343 ครับเสร็จละตอนนี้ผมก็จะรู้เลยว่าเหล็กผมยาวเท่าไหร่ละ ปิดหลอดไฟตรงนี้ไปก่อนครับไม่เอาเห็นไหมครับว่านี่คือหลักการทำงานนะอ่ะเดี๋ยวผมหมุนครับ เนี่ยครับไม่ยากเลยนะ easy and fun เลยใครบอกว่าถอดเหล็กไม่ได้ นะนี่ฟรีด้วย นะครับไม่ต้องใช้ปลั๊กอินราคาแพง ก็ ทำได้ นะครับงานเรามีไม่มากนี่นะครับแล้วก็อันนี้โชว์ให้ owner ดูหล่อๆเฉยๆนะครับ นะ โลกนี้เป็นดิจิตอลแล้วนะครับนะแล้วก็ นะ บ้านเชฟของเราก็เผยแพร่แนวคิดการทำงานใหม่ๆอ่ะกด refresh หนึ่งทีครับ แต่ตอนนี้ครับเราก็ได้แล้วเห็นไหม เนี่ยกดหลอดไฟนะครับจะช่วยอธิบายได้ว่าอยู่ไหน นี่ครับกดปุ๊บมันจะขึ้นว่าเท่าไหร่อยู่ไหนเห็นไหมครับแล้วเหล็กของเราก็คือ 21.492 เมตร นี่ครับ เห็นไหม นี่ครับ อ่ะลองดูในส่วนที่เป็นเหล็กด้านรอบก็ได้ นะครับเหล็กด้านรอบก็ผมก็จะมา ทำนะ ผมก็จะกด R สี่เหลี่ยมแปะตรงนี้ ดูนะหลักการง่ายๆนะครับแล้วก็กด F offset นะ แล้วก็เอาแปะที่ขอบของเหล็ก นี่ครับได้ละ ผมก็ offset ออกไปนะครับเท่ากับระยะครึ่งหนึ่งของ RB9 นะแต่เผื่อเขานิดนึงครับ6มิล นะครับเผื่อนิดนึง ปิดหลอดไฟก่อนนะครับมันหน่วงเครื่อง โอเคครับได้ละอันนี้คือ RB9 ก็มีระยะทาบนะแล้วก็ขึ้นมาครับสัก 9.1 ก็ได้ 9.1 มิลนะ แล้วก็จริงๆมันเอียงนิดเดียวครับไม่ได้เอียงเยอะ ตรงนี้ก็ได้ครับ พอดัดเหล็กมาทาบกันไง นะครับแล้วก็ อันนี้ก็มาด้านนี้ คร่าวๆนะคร่าวๆนะผมก็ไม่ได้นะครับ อะไรมากก็อันนี้คือทาบสัก6 เซน โอเคครับตรงนี้เราก็ มาใส่ extension นะครับ แล้วก็มาที่จาก G2 นะครับ ตอนนี้ผมจะไม่ใส่ layer นะเพราะว่าผมใช้ด้านในเอาเหล็ก9มิลครับอันนี้คือ3อันนี้คือ4และนี่คือ8พอ นะครับเบาๆเครื่องครับ เป็น yellow แล้วกัน นะครับ เกิดอะไรขึ้น ทำไมไม่วิ่ง เนื้อเหล็กหายไป อ๋อหรือว่าการดัดโค้งตรงนี้ครับมันผมโค้งแคบไป โอเคโอเคเพราะว่ามีปัญหาเรื่องการดัดโค้งนิดนึงครับ คือถ้าโค้งแคบไปเนี่ยมันจะไม่ออกนะ อาจารย์เคยบอกไว้นะครับโค้งแคบไปไม่ออกเดี๋ยวผมรู้ละเดี๋ยวผมขอ แก้นิดนึง คือถ้าดัดโค้งแคบไปครับมันจะไม่ออก นะ เดี๋ยวผมทำเหล็กใหม่ก่อน ทำไม นี่ผมดึงขึ้นมายังเนี่ย เอาใหม่นะครับก็ดึงขึ้นมานี้ 9.2 mm แล้วลากไปชนตรงนี้เลยครับ เอาอย่างนี้ก็ได้อย่างนี้ก็ได้ แล้วก็ดึงมายาวอย่างนี้เลยครับไม่เป็นไร อย่างนี้เลยครับดัดลงอย่างนี้เลยดีกว่าง่ายดี6เซน แล้วก็อันนี้ก็6อันนี้ก็6เซน อ่ะประมาณนี้ครับ เส้นนี้ก็ลบไป อ่ะลองดูอีกทีครับแล้วก็มา extension นะครับ โอเค9มิล3เท่า4แล้วก็8พอ เป็นสี yellow กดโอเค อ่ะมาแล้วครับ ลบทิ้งไปเลยไม่เอาแล้วไม่ใช้ละ อ่ะโอเคครับเราได้เหล็กมาแล้วไหม นะครับแต่ตรงนี้เราต้องเข้าไปข้างในของเหล็กนะ ครับเนื้อเหล็กนะครับตรงนี้ เราต้องการถอดราคาความยาวเหล็กตรงนี้นะ make group ตรงนี้ครับ make group นะแล้วก็ย้ายไปอยู่ layer RB9 ครับ แล้วผมก็จะได้ละเหล็ก อ่ะลัดรอบ นะครับอ่ะแล้วก็มา add ครับเพิ่มข้อมูลที่อยู่ในโมเดล ก็เพิ่ม RB9 เข้าไป BOQ นะครับ length apply ตอนนี้มันก็จะบอกว่ายาวเท่าไหร่แล้วครับนี่ขึ้นมาตรงนี้ เห็นไหมครับของฟรีนะมีอยู่จริงนะครับเรียบร้อยแล้วครับถ้าต้องการคำนวณน้ำหนักครับ ก็คำนวณได้นะ เราก็มาใส่ตัวคูณครับ ตัวคูณของเราคือ น้ำหนักของมันของเหล็ก DB2 คือ 0.888 นะครับแล้วก็ตัว RB9 คือ 0.499 นะครับแล้วตรงนี้เปลี่ยนหน่วยเป็นกิโลกรัม ปิดหลอดไฟก่อนนะ เปลี่ยนหน่วยเป็นกิโลกรัม นะครับอ่ะ ค่าของ22 ค่าแรง4บาท แล้วก็ waste นะครับ 12% จริงๆมันจะแปรผันตามขนาดเหล็กนะผมใส่ 12% ไปเลยครับเรียบร้อยครับ refresh แล้วกดตรงนี้กด report เราก็จะได้ความยาวเหล็กนะครับออกมาละนี่จริงๆมันมี cost code ด้วยนะใส่ cost code ได้ด้วยนะครับแต่ไม่ได้ใส่ นะครับจริงๆใส่ cost code ได้ด้วยได้แล้วครับ นะเป็น BOQ มันเป็น cost code เลย นะครับอ่ะอันนี้รีวิวให้ดูครับสำหรับคนที่ใช้ Product Connect แล้วก็ Quick BOQ นะเราสามารถจะใช้ตัวนี้ในการถอด ปริมาณเหล็กได้นะครับ ด้วยของอาจารย์จักรีนะครับทั้งภาพสวยด้วยแล้วก็มี Data ด้วย นะครับอ่ะฝากไว้แค่นี้นะครับเดี๋ยวผมทำลิงก์ไว้ให้นะทั้งปลั๊กอินของอาจารย์แล้วก็รวมถึง Quick BOQ แล้วก็ตัว Product Connect ด้วยนะครับ